คลิปนี้พาท่านผู้ชมไปชม อำเภอพรเจริญ หรือไปดูความงามของอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม จะ เหมือนกับชื่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเลยว่าอำเภอพรเจริญนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ บ่าวบึงกาฬจากไปก็ประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งโอ้ดูนะครับแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นถนน2เลน ตอนนี้เป็นถนน4เลนแล้วนะครับ ทางเข้าอำเภอพรเจริญนะครับ เป็นถนน4เลนนะครับ เจริญรุ่งเรืองมากๆเลย สมชื่อเลยนะครับท่านผู้ชม อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ข้างนอกอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างในแยกไฟแดงนู้นนะครับ ย่านเศรษฐกิจตลาดอำเภอพรเจริญ แต่ว่าบ่าวบึงกาฬจะไม่ได้เข้าไปในตลาดหรอก จะพาท่านผู้ชมก็ขี่รถชมในตัว อำเภอพรเจริญนะครับ ไม่ได้ลงไป ไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้ลง จากรถนะครับพาท่านผู้ชมนั่งรถชมเลยนะครับ วันนี้ อันนี้ก็เข้ามาข้างในหน่อยนะครับ เริ่มมีบ้านเรือนคนนะครับ แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ครับ เป็นถนน2เลนไปกลับนะครับเดี๋ยวนี้เป็นถนน4เลนหมดแล้วนะครับ หลังจากบ่าวสมบัติจากไปก็10 ปีนะครับ เพิ่งกลับมาดูอีกทีหนึ่งก็โอ้ เจริญรุ่งเรืองจริงๆนะครับ ฝั่งทาง ด้านซ้ายมือ ก็จะมี แมคโครโลตัสนะครับเป็นร้านโลตัสนะครับ เปิดขาย ของทั่วๆไปนะครับ ก็เหมือนกับร้านขายของร้านอะไรนะครับ เป็นร้านที่ เป็นห้างที่ใหญ่โตพอสมควรนะครับสำหรับอำเภอเมืองบึงอำเภอ พรเจริญนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะครับ อำเภอพรเจริญก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสระบัวอะไร หนองเลิงสระบัวแดงนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของอำเภอพรเจริญนะครับ แต่ก็สู้ อำเภอศรีวิไลไม่ได้นะครับศรีวิไลนี้จะมีที่เที่ยวเยอะกว่า อำเภอพรเจริญนะครับ อันนี้เข้ามาข้างในนะครับทั้ง ด้าน ที่เป็นต้นไม้ก็จะเป็นศาลปู่ซ้อนะครับ คู่บ้านคู่เมืองอำเภอพรเจริญเราอยู่ที่อำเภอพรเจริญนะครับ อยากจะร่ำรวยร่ำรวยนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ สี่แยกไฟแดง ถ้าเลี้ยวขวาไปทางโน้นก็จะไปโซ่นะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปโน่นเลยครับ ไปอะไรครับ ไป วานรนิวาสสกลนครโน่นนะครับข้ามน้ำสงครามไปโน่นเลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดโอ้ร้านอาหารเยอะแยะเลยทางอำเภอพรเจริญนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ <laughs> นอกจากสาวที่มา เสิร์ฟมาอะไรเขาก็กลับบ้านกลับอะไรไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวลาวนะครับ มาทำงานที่ร้านอาหาร นะครับสำหรับอำเภอพรเจริญนี่นะครับ ในตัวเมืองนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ก็สวยงามนะครับ ถนนสี่เลนนะครับ ที่ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูฝั่งทางโน้นก็เลย ไม่ ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จะติดกระจกรถนะครับท่านผู้ชม ก็จะขี่รถวนไปเวียนมาอยู่ในอำเภอพรเจริญให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั้งคลิปเลยนะครับ คลิปนี้เอาภาพบรรยากาศเบาๆแบบสบายๆมาฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับ ยังอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอพรเจริญนะครับ ตรงนี้ ก็จะวกกลับมาสี่แยกไฟแดงนะครับ ดู สี่แยกไฟแดง บ่าวบึงกาฬก็จะไม่เข้าไฟแดงจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทาง อำเภอโซ่นะครับ แล้วก็จะวกกลับมานะครับ เจริญครับเจริญรถลาเยอะแยะเลยนะครับอำเภอพรเจริญเดี๋ยวนี้เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะครับ ภาพมันจะสั่นไปหน่อยก็ต้องขออภัยแฟนคลับนะครับ แฟนคลับกันนะครับ ตรงนี้ไม่เข้าไฟแดงนะครับท่านผู้ชม จะเลี้ยวไปโซ่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงไปถึงโซ่นะครับเลี้ยวไปสักพักหนึ่ง ท้ายเมืองก็จะกลับวกกลับขึ้นมานะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับท่านผู้ชม สำหรับ ร้านอะไรนะ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีตั้งหลายร้านนะครับ ที่อำเภอพรเจริญเรานะครับ แล้วนะครับตอนนี้ก็จะคงจะออกแล้วนะครับท่านผู้ชมจะออกกลับวนกลับที่เดิมนะครับ หลังจากเที่ยว พาท่านผู้ชมนั่งรถชมเมืองพรเจริญแล้วก็จะวกกลับคืนนะครับ สวยงามนะครับ ถนนนะครับสวยงามมากๆเลยสี่เลนนะครับ ในอำเภอพรเจริญ สมัยก่อนแถบนี้ก็เป็นถนนสองเลนอยู่นะครับท่านผู้ชมมาบัดนี้นะครับโอ้เป็นถนนสี่เลนหมดเลยนะครับ ก็จะเชื่อมต่อจาก ที่มาจากศรีวิไลก็เขากำลังทำอยู่นะครับถนนสี่เลนอีกหน่อยbungkan พรเจริญก็คงจะเป็นถนนสี่เลนนะครับท่านผู้ชม พัฒนาการอย่างไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะครับสำหรับจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยเฉพาะอำเภอพรเจริญนี่เป็นเส้นทางไปสู่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเลยจากนี้ไปต่อก็จะไปศรีวิไลนะครับไปศรีวิไล เขตท่องเที่ยวนะครับอำเภอ เขตท่องเที่ยวภูสิงห์ ภูทอกนะครับ หินสำวานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็อยู่ภูทอกอยู่ภูสิงห์เหมือนกันโอ้ที่นี้ก็คงจะสนุก มีแต่ ท่องเที่ยวกันใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม อำเภอพรเจริญก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เดียวนะครับหนองเลิงสระบัวแดงนะครับ คนก็เที่ยวเยอะอยู่นะ ก็พาท่านผู้ชมวกกลับขึ้นมาที่เก่านะทางเข้านะครับ เมื่อกี้บ่าวบึงกาฬเข้าทางด้าน ทางนี้นะครับจะไปอันนี้ก็จะตรงไปโน่นนะครับ จังหวัดเลยนะครับจังหวัดบึงกาฬ นะครับ มาจนสุดเส้นทาง เลยนะครับสำหรับถนนสี่เลน ก็อำเภอไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับสำหรับอำเภอพรเจริญ มี7ตำบลนะครับ จำนวนหมู่บ้านนี้บ่าวบึงกาฬก็จำไม่ได้แล้วท่านนะสมัยก่อนทำงานอยู่นี่ก็ หลายปีนะครับ ทั้ง อำเภอนี้ไม่รู้จะเป็นเท่าไหร่จำตัวเลขไม่ได้แล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนอกสถานที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ฝนคงจะตกแน่ๆเลยนะครับ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ